เอาไว้ไม่ให้เสร็จเร็ว
สวัสดีสวีดัต ทุกทุกท่านนะครับผม พี่บ่าวไทโซ่ส้มมาเชียวนะครับเอกกี้ซียูสวัสดีครับ
ด้ำส้ม
นะครับตอนนี้เราก็จะทำการ พักผ่อนรับประทานอาหารนะครับ ตาม สนามสุพัชลาไสย โอ้ไม่ใช่นะตามอัธยาศัยนะฮะทุกท่าน
น้องเพชรเอามาให้ผักไทย โอ้ผักนี่เลย
ฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้แพตตี้เอาอาหารมาให้พี่ๆ
เอาเด้อ
ผักให้พี่บ่าวกินแต่ผัก เออ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ดีมากเลยครับ
เมนูวันนี้ก็จะมีนะครับเกาเหลานะครับสองชามแล้วก็ นะครับจากคุณยายด้วยนะครับนะ นะเดี๋ยวเราก็
อย่าอ้ออุ่นก็เลยช้า
มา รับประทานอาหารกันนะครับทุกท่านมาเลย
มันร้อน
นะครับผม <coughs> ล้างมือก่อนฮะพี่น้อง กินข้าวด้วยกันนะครับ กินข้าว
มีอะไรลงมือเลย ไอ้เป๊ะเป๊ะลูกเป๊ะ
เอาเอาถ้วยนั้นมาให้พี่เลยนะ
เป๊ะห้าว
อร่อยไหมพี่บ่าว
ไอ้มากเลย
มา อร่อยมากๆเลยคือ
มาครับลุย
มามามาทุกท่าน
ตั้งตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวน้องไอ้ก่อนขึ้นนั่งมุมกล้องหน่อยนะ
นี่ ข้าวเหนียวคนนะ
เดี๋ยวน้องไอ้ขึ้น
อ่ะ
นี่
ไหนดี
นี่นี่จ้ะพี่มีข้าวเหนียวครับขอบคุณจ้าไม่เอาครับ
น้องไอ้
<coughs> อืม
นี่เหรอ
ผักดีมากครับผักดีมากผักคุณยาย
โอ้เอิร์ธสุดยอดเลยอร่อยปะ
เอาเลย เอาไว้ขึ้น
อันนั่งนี่ไหม
เจ้านั่งข้างหลัง
อืม จะได้เห็นกล้องลุงด้วย
น้อยจะนั่งนอกเหรอ
ข้างหลัง
บ่
ขอบคุณครับ
กินทำไม
นี่ดิ
เจอสามีนามกลางทาง
เออ
มา
คุยอะไรกัน
อันนี้ปนปลาฝีมือคุณยาย
เดี๋ยวตัวเอง
โอ้ย
ผักยังผักยังมากผักดีมากเลย
ผักเยอะมากเลยเนาะ
มาพี่ได้
สุดเด็ด มามามาเอาก่อนเด้อ จัดไปมีเกาเหลามีป่นปลาพี่น้อง
คนปลาปะทะเกาเหลาผมยืมไข่ดาว
นี่คนเกาเหลาคนก่อนนะ
เดี๋ยวผมขอไข่ดาวหน่อยครับ
มันนอนก้น
อืม
ไข่ดาวเราใส่ตรงนี้เลยดีไหมหรือยังไง
อืม
อืมใส่เลยนะใส่รู้
ได้ไหม
อืม
ต้องนั่งบนขาออก
ขออนุญาต
ตา
อืม
กินข้าวนะครับพี่
โทรศัพท์เราอยู่ไหนเหรอเห็นบ้างไหม
เอาจานใส่ผักดีกว่าพี่เอิร์ธ
ฮะ
แบ่งแบ่งไม่ใส่ครับ
อืม อืมครับ จะได้ไม่ต้อง <coughs> เยอะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี เราก็มาทานข้าว
ลวกเต็มเลยครับพี่
อืม
ร่วมกันนะท่านผู้ชม
หน้าดำ
อืม
ผมโอ้โหหัวหน้า <laughs> แต่หัวหน้าดำ
นี่จานมาแล้ว
จ้ะใส่ผักมาแบ่งให้พี่เอิร์ธหน่อย
ทานข้าวร่วมกันนะท่านผู้ชมทุกท่าน
อืม
ไป
อืมพอแล้วบ่ ผักขมๆด้วย โอ้พอแล้ว พอแล้วพอแล้วแบ่งกัน อ่ะพี่เอิร์ธมา นี่
มาใช่สิ
มาฮะทุกท่าน กินข้าวน้ำกัน
ต้องเหรอ
ข้าว
เด้อ
คือป่นปลาใช่ไหม ป่นปลาหรือว่าป่นกบไม่รู้
นี่
หืม
กล้องเนี่ย
เดี๋ยวผมไปล้างมือก่อน
เข้าใจเนี่ยกล้องผมอ่ะ
ขออนุญาตนั่งนะทุกคน
บางบางบางผมแล้ว
อืมเขาเหลือมาตรงนี้เหรอ
อืม ไม่ต้องไหว้ผม
วันนี้กะเพราอร่อยมากเลย อืมบังมาเลย
อะไรบ้า
กินน้ำก่อน
กะเพราก็อร่อย
เป็นไงพี่บ่าวอร่อยไหม
อ่า
ใช่เนาะ
อืม
ผมก็เอาเก้าอี้มานั่งนะ เอฟ ซี อ่าเก้าอี้นั่งเลย
เมื่อเช้าผมก็กินบนปลาเมื่อเช้า
อืม
สุดยอด
แม่ยับแม่
อืม
ยาแม่ยับแม่
หมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นไม้
เดี๋ยวมาทานข้าวกันนะท่านผู้ชม
น้อง เพื่อนหิวข้าวเนี่ย
ใช่เหรอ เขาชอบมากิน
บ้า
อืม
ทำไมไม่กินข้าวเช้า
หิว
ผมไม่หิว
บ้า
ไม่
ข้าวเช้าทำให้สมองเราวิ่งไงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เหรอ ผมฉลาด
ให้เราคิดคอนเทนต์ไม่ออกมันกินข้าวเช้านะ
ผมคิดก่อนนอนแล้วผมคิดก่อนนอนแล้วจดใส่โน้ตไว้แล้วคอนเทนต์
อืม
แล้วก็สเกลการตัด
จะบอกว่า
อร่อยมากเลย
อืมผักบุ้ง
อืมอืม
อืม ขออภัย
ถึงไหมตอนนี้
ไม่ผมค่ะ
ผม
บัว
อืม ปลาน้ำพริกเมื่อวานเนาะ
อืม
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 มาเพชรได้เมื่อวาน
ปลาที่น้องเพชรได้เมื่อวานเหรอ
อืม
อืม
แล้วก็
วันนี้เดี๋ยวจะพา
แล้วก็จะเอาก็ไปดูอีกเมื่อเช้า
จะพาน้องเพชรไปดูดีกว่า
อืม เอ้ยเป็นคนบอกไทยคนหน่อย
หืม
ครับครับครับ
พอเหรอ
แล้วผมเอายาแล้ว ยามีผลต่อร่างกายผม ไม่มีแล้ว ก็ยังลบไม่เสร็จเลย
กัปตันไข่ดาว
เออก่อนสิก่อน
ไปแล้วฟอง
อืม
ป่นแกทำอร่อยดีเนาะ
อืม
มันไม่มุ่นอ่ะมันมันเป็นเหมือน
โบราณเนาะ
พอดีสดเลย
สูตรสูตรโบราณเนาะ
มันไม่เละไปเนาะ
เป็นเป็นเป็นตอนแบบนี้นะสูตรโบราณนี่เนี่ย
อืม
สมัยก่อนมีแต่ตาอัน ยายอะไรมันทำให้กินแบบนี้เลย
ข้าวมั้ง
มาลิฟ้า
อืม ข้าวไหม เยอะๆเอาให้อิ่ม
อืม อีเบิร์ด
ยังยัง
อืม
เค็ม
บุ้งลำใหญ่
ผักบุ้งนา
อืม อืม กินแล้วมั่นใจมันปลอดสารเลย เนาะ
ได้
ครับ
บุ้งเขาก็ไม่ฉีดยาหรอก
จีด
เดี๋ยว
อืม
ฉีดนะผมเห็นอยู่
เดี๋ยว
ใช่ยาฆ่าหญ้าอะไรเงี้ยมีเยอะเลย
อืม
เติมหิวจริงเว้ย
ผักบุ้งหลังโต
หึ
หิวจริงเหรอ
อืม หิวปลอมมาก
อืม
หิวไม่จริง
จัดหนักเลยสองข้ามเนาะ
ตาย
หืม
เอ้ยเป็นไงนี่ กูตายแล้ว
เอามีการดูด้วยว่าดูหรือเปล่า <laughs> คุณพี่บ่าวคุณดูนะ เขามีการเหลือบมาดูว่าคุณ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
จูบ
ไม่ถึงไม่ถึงหมดหรอก คุณให้ผมคุณให้ผมตายได้ไง
คุณ
ไม่ใช่บ้าอะไร
เออ
คุณเป็นพี่น้องกันคุณรังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมเออ
ผมให้ได้หมดแหละ
คุณให้ผมตายต่อหน้าคุณยังไงเหรอ
เหรอ
ใช่
ผมไม่ทิ้งคุณไว้นี่หรอก
เพราะว่ายังไงคอนเทนต์
อย่างนั้นผมก็หารถลากคุณกลับ
โอ้เมื่อกี้ต้องบอกว่ารอดตายแบบบุดหวิด
ใช่
ไอ้ยา
ไปซื้อเลย
ฮะ ที่ไหนวะเอา
หัวข้อครับพี่
เอาเอาพูดเลยกันนะ
แต่เมื่อกี้พี่บ่าวรอดไปแบบบุดหวิดนะเพราะ
ก็ อืมนี่ไง
พอพี่เอก
ข้าวติดคอเมื่อกี้
เกือบเกือบเลยชื่อ
หันไปคว้าน้ำพี่เอกมาช่วยชีวิตไว้นะท่าน
ได้ได้ได้ชื่อแล้ว
หาที่เปิดไม่เจอ หาตั้งนาน
ตอนแรกก็อันนี้แหละจะรอดแล้ว
เกือบเรือจะชื่อแล้ว
ไม่รอดเพราะว่าเปิดไม่เป็น
อืม ตอนแรกเจอน้ำก็รอดแล้ว
อืม
แต่ไปไปมาๆเปิดไม่เป็น
เปิดไม่เป็น
ก็เลยไม่รอด
อืม
ใช่ครับ
อืมไปก่อน
อืม
เออจะฆ่า
ไปไหน
ปลา
ส่วนดอกปลา
อืมโอเค
แบบบ่
เดี๋ยว สาธุทุกคน ให้คุณยายอายุยืนยาว
อืม
ไม่มีเอาบ่
เอาเลยหมอเลย
นะ
เอาไป
ผมหมอแล้ว
เพราะว่ามันจะเสียของนะทิ้งเฉยๆ
อืม
เอากลับก็
คุณยายหกสิบห้าแล้วน่ะ
เดี๋ยว
อืม แข็งแรงเนาะ เป็นหกสิบห้า
บรรยากาศทานมื้อเที่ยงด้วยกันนะครับพี่
บ่
เมนูง่ายๆแต่ว่าแฝงไปด้วยความอร่อยฝาก
แข็งแรงดีเนาะ
คือยายไหนยายน้องๆนี่บอก
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
อืมหกสิบห้า
เป็นน้องแม่ผม
ไปถามแล้ว
ต่อปี
ก็ได้เงินคนแก่แล้วหลายปีแล้ว สวัสดีค่ะ
เราเราได้เงินทุกเกมหรอวะ
เดี๋ยวก็ได้พี่บ่าว
นานเริ่ม
ปีสองปีก็ได้
เดี๋ยว
เรื่องครับ
เจ็ดนาที
ล่าสุดพี่บ่าวใกล้จะได้เงินเดือนคนแก่
เจ้าสิบ่ได้ดอก เขาสิ
เอ๊ะจะได้หรือบอกพี่บ่าว
ไม่เขาจะยกเลิก
เดี๋ยว
เขาจะให้ตั้งแต่เกิดเลยบัดนี้
อ๋อ
อืม แซ่บน้อง
ต้องให้ไม่ใช่เหรอให้ถึงสามปีบอกคนที่เกิดใหม่อ่ะ
ไม่รู้
หกปี
หกบอก
อืม
อืม
เราได้บ้างไหม
ต้องทะเบียนสมต้องสมรสนะถึงได้น่ะ
ไม่สมรสก็ได้เป็นแม่ก็ได้
ครับผมสวัสดีครับผม
อืมผมก็
ครับ
ใช้เวลา
อร่อยๆด้วยกันครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ